กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะมือสองเป็นเพื่อนกันนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะสีดำดุดันค่ะ เป็นรถยนต์ 4 ประตูนะคะ D-Max X Series Hi-Lander 4 ประตู 3.0 VGS รถยนต์ปี 2010 เกียร์ธรรมดา รถสวยๆ เครื่องดี ช่วงล่างดี ไม่มีชนนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงมือสองค่ะ ราคา 219,000 บาทนะคะ สภาพตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังด้วยนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ 219,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ